ชมบ้านสวนที่ฉะเชิงเทราอั้มพัชราภา เปิดบ้านสวนฉะเชิงเทราของอั้มพัชราภา พาไปชมบ้านสวนที่ฉะเชิงเทราอั้มพัชราภา บรรยากาศน่าอยู่มาก เป็นนางเอกที่มาไกลทั้งความสวยความเก่ง และการก้าวสู่การเป็นซุปตาตัวท็อปของวงการสำหรับอั้มพัชราภา ที่ปัจจุบันเธอได้กลายเป็นนางเอกในดวงใจของคนไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา และวันนี้เราจะพาไปชมบ้านสวนที่ฉะเชิงเทราของเธอกันค่ะ บอกเลยว่าน่าอยู่มาก เรียกว่าเป็นดาวค้างฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสาวอั้มพัชราภา ที่กว่าจะดังกว่าจะเป็นดาวเด่น ต้องใช้เวลานานหลายปี ไม่มีใครปุ๊บปั๊บรับโชค ดังเด่นได้เอง ต้องมีคนดูแลที่เก่งเป็นงานรอบจัด connection แน่น ต้องมีผู้จัดการคอยแนะ คอยชี้ทางรุ่งให้ด้วย นักปั้นดาวดังอุ๊บวิริยะย้อนความทรงจำนานมากๆ ช่วงที่เคยดูแลคอยหางานให้กับอั้มพัชราภา เมื่อก่อนอั้มถ่ายแบบ เดินแบบได้ค่าตัวครั้งละ 1,000 บาท ออกงานอีเวนต์ได้ 2,000 บาท และได้หม้อหุงข้าวมาด้วย ตอนนั้นก็โอเคกันนะ มีอะไรก็คุยๆ ปรึกษาหารือกันเรื่องอั้ม ตอนนั้นแม่อั้มเป็นครู หลังๆลาออกมาดูแลลูกสาว จนปัจจุบัน จากที่ค่าจ้างคือหม้อหุงข้าว กลายเป็นเงินแสนเงินล้านได้ เพราะความสามารถและความพยายามแบบไม่มีที่สิ้นสุด แม้เธอจะร่ำรวยแค่ไหน ความสวยและความติดดินของเธอ ก็ไม่ได้ทำให้เธอเปลี่ยนชีวิตใหม่ได้อย่างใด ใครจะไปคิดว่าเธอมีเงินสดติดตัวไม่ถึงพัน เพราะเธอนั้นน่าจะชินกับสังคมไร้เงินสดมากกว่า เอะอะรูดปรื๊ดล่าสุดสาวอ้ำไปทานส้มตำข้างทางกับแก๊งเพื่อน โดยดีเจมะตูมเผยคลิปขณะกินเสร็จเตรียมจะจ่ายเงิน สาวอ้ำกลับพกเงินสดมาแค่ 800 บาท แต่สั่งอาหารมาเต็มโต๊ะ ซึ่งเธอนั้นบอกกดมาเท่าไหร่ก็ใช้หมดเลย ไปกับเพื่อนใช้เงินเพื่อนได้เลย แถมเรื่องของความรักนั้นต้องบอกเลยค่ะ ว่าเธอถูกมองว่าเป็นของเล่นไฮโซ เพียงเพราะเธอมีความสามารถในการตัดสินใจ ที่จะเลือกคู่ชีวิตที่เหมาะสมกับดาวของเมืองไทยอย่างเธอ แต่จนแล้วจนรอด รักกี่ครั้งกี่ครั้งของเธอ ก็ไม่เคยสมหวังเสียที จนเธอได้คบหากับแฟนหนุ่มไฮโซถึง 8 ครั้ง 8 คนด้วยกัน เดือนที่ผ่านมาสาวอ้ำตกเป็นข่าวรักกุ๊กกิ๊กกับทั้งคนในวงการและนอกวงการ แต่ที่มีข่าวว่าแอบปลูกต้นรักด้วยมากที่สุด ก็เห็นจะเป็นคนในแวดวงไฮโซ เดี๋ยวเริ่มที่คนแรกคือไฮโซมาเซอร์สกุลดัง ต้าบาร์บี้ จนกระทั่งมาคบกับหนุ่มรุ่นน้อง อายุน้อยกว่า 5 ปี ตอสสินะอุ่นธรพันธ์ หนุ่มไฮโซวัยละอ่อน หลังเลิกรากับหนุ่มตอสไปสักพัก ไฮโซโนตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ก็โผล่เข้ามาขายขนมจีบ คบหากัน 3 ปี ตีคู่กับนางเอกสาวซุปตา ชมพู่ อารยาเอฮาเกต เวลาผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ ซุปตาสาวไม่เคยขาดรัก และขาดคนดูแลหัวใจ เพราะในไม่ช้าไฮโซแอม พิธาน องโคสิทธิ์หล่อดูดีโปรไฟล์เลิศจากนั้นก็มีภาพไฮโซหนุ่มฟลุกวรวุฒิอัจฉริยศรีพงษ์ไฮโซพันล้านมาถึงไฮโซรุ่นใหญ่อย่างกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริโดยหนุ่มคนนี้รู้จักและสนิทกับสาวอั้มมานานหลายสิบปีซึ่งที่ผ่านมาก็มีแต่คนเชียร์ให้ทั้งคู่คบกันถัดมาคือหนุ่มน้อยหน้าตีกันชลัดปุญญาฤทธิ์นักออกแบบและธุรกิจเสื้อผ้าไฮสตรีทปิดท้ายที่ไฮโซหน้าเด็กจิมมี่อัครวินเตชะอุบลนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงทายาทธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศและรักครั้งสุดท้ายกับไฮโซพกนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่ารักครั้งนี้ดูเหมือนจะไปได้สวยแต่ไม่ได้รีบร้อนเพราะสาวอั้มยังคงใช้ชีวิตแบบสวยๆเลิศๆไม่เปลี่ยนเลยค่ะ